สวัสดีครับ KengHarit ครับ รับบทเป็นพ่อครูพรันในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับผม
น้ำปิงนภัสกรครับรับบทเป็นเขมจิราในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับยังไงนะครับก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับเขมจิราต้องรอด สามารถรับชมได้พร้อมกันนะครับทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 นะครับและสามารถดูย้อนหลังได้ทาง iQIYI นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งแบบ uncut version ครับ
เราสามารถดูย้อนหลังนะครับ รายการอังคารคลุมโปง X เขมจิราต้องรอดทาง A Time นะครับผม
YouTube Channel ของ A-Time ได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะ
ยามมาถึงนครลาลับอับแสงไปใจเจ้า
ได้เลยครับเอาเก่งก่อนเนาะสวัสดีครับพี่ๆชาวอังคารคลุมโปงครับผมก็เป็นหนึ่งในชาวอังคารคลุมโปงเหมือนกันครับชื่อ KengHarit บัวยอยครับผม
ครับน้องรับบทเป็น
เป็นพ่อครูพรันในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับ
ปิ้ว
อุ้ยอยากกดมั้งอ่ะ
ได้เดี๋ยวให้กดอ่ะแนะนำตัวก่อนแล้วเดี๋ยวน้องกดอันนี้เป็นเสียงปรบมือ
ขอเป็นเสียงเด็กหัวเราะได้ไหม
ได้ ได้แต่น้องจะไม่ได้ยินนะเพราะว่าน้องต้องใส่หู
เอาไม่เป็นไรครับอยากให้พี่เป็นแฟน
อ่ะได้
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองนะครับรับบทเป็นเขมจิราในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับ
ครับเด็กหัวเราะอันนี้
อันนี้ครับ
นี่นี่ไหนเด็กหัวเราะน้ำปิง
นี่น้ำปิงเข้าไปแต่งหน้าในเรือนที่ติดกับ คลองที่พี่เก่งบอกนะครับ คือกลิ่นตีขึ้นมาเลย เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำอบ
กลิ่นตีกลิ่น
กลิ่นตีขึ้นมา
ตี ไม่ใช่กลิ่นเท้า
ขึ้นมาใช่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษ
กลิ่นเท้ากลิ่นตีขึ้นมา
กลิ่นตีขึ้นมา
ขอโทษ
คือน้ำปิงเปิดประตูเข้าไปน้ำปิงแบบมันได้กลิ่นเลยอะว่ามันเป็นกลิ่นเนี้ยซึ่งเราก็ตอนแรกเราก็งงว่า
ไม่ใช่พงไม่ใช่พร้อมใช่ไหม
ไม่ใช่พอน้ำปิงถามย้ำอีกรอบว่ามีใครฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไหมหรือมีใครเอาดอกไม้อะไรอย่างงี้มาวางไหมมันก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่ได้กลิ่นตลอด มันได้กลิ่นแค่ช่วงที่เราเดินเข้าไปแรก ๆ แล้วมันก็หายไปเลยแล้วน้ำปิงได้กลิ่นอีกทีตอนที่น้ำปิงไปยืนอยู่หลังข้างบ้านหลังบ้านที่มันจะแบบมีห้องน้ำแยกออกมาซึ่งน้ำปิงได้กลิ่นตรงนั้นแล้วน้ำปิงก็เลยขอเลขขออะไรแล้วก็
ขออะไรนะลูก
ขอเลข
ขอเลขซะด้วย
สุดยอดเลยพี่ชอบ
แล้วก็ แล้วก็
แล้วถูกไหมล่ะวันนั้น
ถูก
ถามจริง แล้วเขามาให้ทางไหนอ่ะ
เออฝันเหรอ
เขามาให้เลข
ไม่ทางไหนน้ำปิงแค่บอกว่าน้ำปิงก็ ทำตามวิธีปกติไหมน้ำปิงบอกว่าถ้ามีอยู่จริงเนี่ยหรือว่าแบบให้โชคกันได้นะ
ก็คือเลขไหนก็ได้ให้ฉันจิ้มก็ขอให้เลขนั้นถูก
ใช่ใช่แล้วสรุปวันนั้นก็คือ ต้องให้ทีมพี่ทีมงานพี่อะไรเงี้ยแบบไปตามหาซื้อของไหว้มัน
นี่
ให้เลย
ถูกเหมือนกันเหรอ
นี่
ยังไง
คนไปซื้อ
ซื้อหมายถึงซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อของไหว้
ซื้อของไหว้ผมจะเล่าให้ฟัง
ไม่ของจริง
แล้วเขาแบ่งไหม
ฮะ
เขาแบ่งเราไหม
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเลยแต่เรา
แล้วใครออกเงินค่าของไหว้
ฮะ
ใครออกเงิน
เก่งเนี่ยแหละ
ปิงก็เลยขอเลขขออะไรแล้วก็
ขออะไรนะลูก
ขอเลข
ขอเลขซะด้วย
สุดยอดเลยพี่ชอบ
แล้วก็ แล้วก็
แล้วถูกไหมล่ะวันนั้น
ถูก
ถามจริง แล้วเขามาให้ทางไหนอ่ะ
เออฝันเหรอ
เขามาให้เลข
ไม่ทางไหนนะมิงแค่บอกว่ามิงก็ น้ำปิงก็ ทำตามวิธีปกติไหมน้ำปิงบอกว่าถ้ามีอยู่จริงเนี่ยหรือว่าแบบให้โชคกันได้นะ
ก็คือเลขไหนก็ได้ให้ฉันจิ้มก็ขอให้เลขนั้นถูก
ใช่แล้วสรุปวันนั้นก็คือ ต้องให้ทีมพี่ทีมงานพี่อะไรเงี้ยแบบไปตามหาซื้อของไหว้มัน
นี่
ให้เลย
ถูกเหมือนกันเหรอ
นี่
ยังไง
คนไปซื้อ
ซื้อหมายถึงซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อของไหว้
ซื้อของไหว้ผมจะเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นของจริง
แล้วเขาแบ่งไหม
ฮะ
เขาแบ่งเราไหม
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเลยแต่เรา
แล้วใครออกเงินค่าของไหว้
ฮะ
ใครออกเงิน
เก่งนี่แหละ คือประเด็นวันนั้นอ่ะพอถูกปุ๊บ
หนูก็
เก่งกับแม่เนี่ยต้องไปหาซื้อแล้ววันนั้นอ่ะ การที่เราจะไหว้เจ้าที่มันต้องเป็นไก่ที่เป็นตัวแล้วครบทุกองค์ประกอบ
เหรอ
แต่เราไปซื้อไก่อ่ะเป็นไก่ที่แบบสำเร็จรูปมาแล้ว
เราไปซื้อ
มาแล้ว
เอาไปซื้ออกไก่หรือเปล่า
ไม่คือหมายถึงว่าไก่ที่สมมติว่าชาวบ้านขายเป็นตัวแล้วแบบตัดหัวออกเนี่ยคือไม่ได้
ไม่ได้
เป็นการตัดไปแล้วต้องเป็นไก่ที่มันยังมี
ต้องเอาหัวมาด้วย
เหมือนที่เราเห็นไปไหว้นี่แหละ
ใช่
มีหัวมีขาทุกอย่างครบอะไรเนี่ยหาไม่ได้วันนั้นอ่ะต้องไปตามหา
แต่สุดท้ายก็คือมาไหว้จนได้
ไม่แต่น้ำปิงก็ ทำตามวิธีปกติไหมน้ำปิงบอกว่าถ้ามีอยู่จริงเนี่ยหรือว่าแบบให้โชคกันได้นะ
ก็คือเลขไหนก็ได้ให้ฉันจิ้มก็ขอให้เลขนั้นถูก
ใช่แล้วสรุปวันนั้นก็คือ ต้องให้ทีมพี่ทีมงานพี่อะไรเงี้ยแบบไปตามหาซื้อของไหว้มัน
นี่
ให้เลย
ถูกเหมือนกันเหรอ
นี่
ยังไง
คนไปซื้อ
ซื้อหมายถึงซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อของไหว้
ซื้อของไหว้ผมจะเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นของจริง
แล้วเขาแบ่งไหม
ฮะ
เขาแบ่งเราไหม
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเลยแต่เรา
แล้วใครออกเงินค่าของไหว้
ฮะ
ใครออกเงิน
เก่งนี่แหละ คือประเด็นวันนั้นอ่ะพอถูกปุ๊บ
หนูก็
เก่งกับแม่เนี่ยต้องไปหาซื้อแล้ววันนั้นอ่ะ การที่เราจะไหว้เจ้าที่มันต้องเป็นไก่ที่เป็นตัวแล้วครบทุกองค์ประกอบ
เหรอ
แต่เราไปซื้อไก่อ่ะเป็นไก่ที่แบบสำเร็จรูปมาแล้ว
เราไปซื้อ
มาแล้ว
เอาไปซื้ออกไก่หรือเปล่า
ไม่คือหมายถึงว่าไก่ที่สมมติว่าชาวบ้านขายเป็นตัวแล้วแบบตัดหัวออกเนี่ยคือไม่ได้
ไม่ได้
เป็นการตัดไปแล้วต้องเป็นไก่ที่มันยังมี
ต้องเอาหัวมาด้วย
เหมือนที่เราเห็นไปไหว้นี่แหละ
ใช่
มีหัวมีขาทุกอย่างครบอะไรเนี่ยหาไม่ได้วันนั้นอ่ะต้องไปตามหา
แต่สุดท้ายก็คือมาไหว้จน
เสร็จอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยแบบทำไมถึงร้องไห้อ่ะทำไมถึงเสียใจ ทำไมถึงคิดแบบนี้ห้ามคิดแบบนี้นะ
หมายถึงเขาบอกใคร
เขาบอกเขมจิรา
โอ้ยคือเขาก็คืออินไปกับตัวละครเงี้ย
จริงเหรอใครบอกคุณ
พี่ส้ม เป็นไงแต่ยังไม่
พี่ส้มคือใครอ่ะ
พี่ส้มคือ magic director
เขาเป็นแบบว่า คน run กองครับ
แล้วก็
มี sense
ขนลุก แล้วก็
เพิ่งรู้
มันจะมีซีนที่ น้องอีกคนหนึ่งเป็นซีนที่เขาต้องฆ่าตัวตาย
ครับ
บนเรือนนั้น
ครับ
เขาก็มาเหมือนกันเขาก็มาแบบ อุ้ยทำไมถึงคิดแบบนี้
โอ
ทำไมถึงคิดได้แค่นี้อะไรแบบเนี้ย
้
โอ้เขาเอาใจช่วยดูแล้วก็อินเหมือนกัน
เออเออเขาอินอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาอินหรือว่าเขาคิดว่าน้องจะทำจริง
อ่าก็เป็นได้สองแบบ
โอ้เราก็คงไม่อยากให้มาทำอะไรที่บ้านที่เขาทำไม่ดีอะไรเงี้ย
เขาไม่อยากให้ทำอะไรที่บ้านเขา
อืมอืมเข้าใจ
แต่โลนี้ของจริง
จิก director ให้มาไหว้
อืม
แต่ตอนที่ไหว้เสร็จอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยแบบทำไมถึงร้องไห้อ่ะทำไมถึงเสียใจ
อ๋อ
อืม
ทำไมถึงคิดแบบนี้ห้ามคิดแบบนี้นะ
หมายถึงเขาบอกใคร
เขาบอกเขมจิรา
โอ้ยคือเขาก็คืออินไปกับตัวละครเงี้ยเหรอ
จริงเหรอใครบอกคุณ
พี่ส้ม ปิงอาจจะยังไม่รู้
พี่ส้มคือใครอ่ะ
พี่ส้มคือ magic director
อ๋
โอ
เขาเป็
้
อ
นแบบว่า คนรันกองครับเป็นพี่ที่
เออเออเออ
แล้วก็
แบบว่ามีเซนส์
หุ้ยขนลุก แล้วก็
เพิ่งรู้
มันจะมีซีนที่ น้องอีกคนหนึ่งเป็นซีนที่เขาต้องฆ่าตัวตาย
เออ
อืม
ครับ
บนเรือนนั้น
ครับ
อืม
เขาก็มาเหมือนกันเขาก็มาแบบอุ้ยทำไมถึงคิดแบบนี้
โอ
ทำไมถึงคิดได้แค่นี้อะไรแบบเนี้ย
้
โอ้เขาเอาใจช่วยดูแล้วก็อินเหมือนกัน
เออเออเขาอินอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาอินหรือว่าเขา
น้องเก่งได้ไปโลนี้ด้วยไหมคะ
ไปโลนี้ด้วย
ไปด้วยเหรอแล้วเรารู้สึกไหม
จริงๆก็ โลเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
หมายถึงว่าในมุมของเก่งนะเก่งรู้สึกว่าเป็น part หนึ่งที่เก่งรู้สึกสบายใจ
อ้าวเหรอ
อืม
โลเนี้ยนะ
ใช่
ไม่อาจจะแบบว่า
เรากลับสบายใจ
จิตอาจจะไม่ตรงกันกับเก่งก็ได้
จิตอาจจะไม่ตรงกันคือเก่งอ่ะได้ขึ้นไปบนถ้ำอะไรแบบเนี้ยใช่
อืมอืม หมายถึงโลนี้ใช่ไหมคะ
โลนี้มันก็จะคนละ mood กับโลกับข้างล่างนะ
อ๋ออ่าอ่า
ใช่ครับแต่ตอนถ่ายทำพิธีก็รู้สึกเหมือนกันอยู่เหมือนกันที่ไหว้เสร็จอ่ะเขาบอกว่าอุ้ยแบบทำไมถึงร้องไห้อ่ะทำไมถึงเสียใจ
อืม
ทำไมถึงคิดแบบนี้ห้ามคิดแบบนี้นะ
หมายถึงเขาบอกใคร
เขาบอกเขมจิรา
โอ้ยคือเขาก็คืออินไปกับตัวละครเงี้ยเหรอ
จริงเหรอใครบอกคุณ
พี่ส้ม ปิงอาจจะยังไม่รู้
พี่ส้มคือใครอ่ะ
พี่ส้มคือ magic director
อ๋อ
เขาเป็นแบบอะไรเงี้ยแบบไปตามหาซื้อของไหว้มาให้เลย
นี่
ดูถูกเหมือนกันเหรอ
นี่
ยังไง
คนไปซื้อ
ซื้อหมายถึงซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อของไหว้
ซื้อของไหว้ผมจะเล่าให้
อ่า
อ๋อ
ฟัง
ไม่เลยของจริงเพราะว่าได้จริง
แล้วเขาแบ่งไหม
ฮะ
เขาแบ่งเรา
เออ
ไม่
ไหม
เนี่ยไม่แบ่งเลยแต่เรา
แบ่ง
แล้วใครออกเงินค่าของไหว้
ฮะ
ใครออกเงินค่าของ
เก่งนี่แหละ
ตามหาซื้อของไหว้มาให้เลย
นี่
ดูถูกเหมือนกันเหรอ
นี่
ยังไง
คนไปซื้อ
ซื้อหมายถึงซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อของไหว้
ซื้อของไหว้ผมจะเล่าให้
อ่า
อ๋อ
ฟัง
ไม่เลยของจริงเพราะว่าได้จริง
แล้วเขาแบ่งไหม
ฮะ
เขาแบ่งเรา
เออ
ไม่
ไหม
เนี่ยไม่แบ่งเลยแต่เรา
แบ่ง
แล้วใครออกเงินค่าของไหว้
ฮะ
ใครออกเงินค่าของ
เก่งนี่แหละ
ดูลองเปิดใจดูก่อน
ครับ
อืมอืม
ลองดูก่อนคุณพี่
อืม
ชิมวันนี้อร่อยวันนี้ชิมพรุ่งนี้อร่อยพรุ่งนี้
เออ
ชิมวันมะรืนมันก็ยังอร่อยอยู่เพราะตอนนี้ EP 4แล้วยังมีให้ดูอีกหลากหลาย
นี่
ใช่
EP ก็ยังไงอะไรนะครับ
แต่ว่า location ที่เหลือกับ scene ที่เหลือยังไงก็ต้อง
ยังไง
ขอให้เจอนะเราจะได้เจอกันอีก
ไอ้นี่เป็นคำ
ไปยังไงพี่
แปลกๆอ่ะ
คืออยากให้น้องกลับมาเล่าอีก
อ๋อจะได้มี part 2
ใช่
ลองเปิดใจดูก่อน
ครับ
ลองดูก่อนคุณพี่ ชิมวันนี้อร่อยวันนี้ ชิมพรุ่งนี้อร่อยพรุ่งนี้ ชิมวันมะรืนมันก็ยังอร่อยอยู่เพราะตอนนี้ EP 4แล้วยังมีให้ดูอีกหลากหลาย EP ก็
เวลา3 ทุ่ม ทุก3 ทุ่ม
แต่มายิ้มมุมปากไงโอมยิ้มมุมปาก อ่ะแคปแคป
ลองดูก่อนคุณพี่ ชิมวันนี้อร่อยวันนี้ ชิมพรุ่งนี้อร่อยพรุ่งนี้ ชิมวันมะรืนมันก็ยังอร่อยอยู่
เออ
Magic Director
Magic Director
มันคืออะไร
คือมัน
งงไม่เต็ม
และใครออกเงินค่าของไหว้
ฮะ
ใครออกเงิน
เก่งนี่แหละ
เออเลิศ
คือประเด็นวันนั้น
พี่เก่งพี่เก่ง น้ำเป้บ๊ายบายกลับมาดีนะน้ำเป้ น่ารัก